เผื่อดีเจอโทรศัพท์ใจมือถือมาหึงกวยการไป่งหุ้จักรล่ายอัปเดตแอปอาจจะเป็น app, แอปเฟซแอปแดงแอปดำขนะเ,นะเดี๋ยวเรียนกันว่านั่นเนี่ยว่ามันหึงกว่ามันหมดอา,อายุมันเอาไหนมันเด็ข้างมันเด็กขำกึศนะกึศขำขำไม่คนะก็เพราะนั้นในคลิปในครั้เดี๋ยวมาสอนลายอัปเดตมันคณะนะลายอัปเดตให้ยังเล็ดขึ้นนะขนะก็ดได้ในไอ้พ่นตั้งขนะเนื้อไอ้พ่นอันนั้นคณะอ่นนเอากัดได้ในตั้งขนะถ่ายคลิปแต่มีแอนดรอยขนะ ตันแต่ได้ไอนเนื้อไอพงมาคันเขาเขามในาแอปสตรันะนี่ครเขามนาแอปสตถึงเขามันเาแมนได้ดีนี่ครับปันเชียคนะมันไดีหันง่ายนะครับนี่ครแอปตั้งมดในคณะในคณะนี่อันเดีมีให้อัปเดตมนี่เด็กขึ้นสมสมง่าขนาดมีตุวดิงายขนาดนาครับ ก็เตะอัปเดตให้นายรับปุ่นเต้ใครอัปเดตให้ก่อนเนาะเขาเตะเขาได้นี่ครับก็เดปันให้นกัมก็เดซอมนี่ครับนะอ๋อให้นกันไลอัปเดตในไอโฟนเขานะตอนแต่อนดรอยเขานะพี่นนองเขาามาในเพจตูเขานะดีานีนี่ครับปกมันเนาะพอเขามาในเพจตูไมันนี่ีหางปั้นซีหนึ่งนะพอนปัญชีเยี่อะไเข้ามาตัวีอนีรนบนะ จัดการอ so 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 ุปกรณ์นะครับเนาะที่เป็นมีล็อกสีเจ๊งนะครับเป็นตุ่มเม็ดนะครับนะเตะเขาหน่ยเตะเขามาในกำมันเนาะยังไม่ได้เลยนะมันเป็นสีล็อกสีเม็ดนะครับเตะเขานะครับไหนครับเตะมาหันแอปตีเขาเตะได้อัปเดตนะนระนี่ครับมันมีให้อัปเดตนะครับนะเตะอัปเดตกันเนาะนี่ครับเฟซบุ๊กันเนาะ ในเป็น messenger นะกูแอปแอปเขาใครอัปเดตเลยก็เขาก็เลือกอัปเดตนะครับในข่าไปนวกันี่ครับนี่ก็เป็นการอัปเดตใน android นะครับเนาะนั่นใครกูก็บอกพี่น้องขาหูไล์อัปเดตให้นะก็ว่าพอมีอาการมีแอปกระตุกแอปข้างนห็ก็อย่าลืมก่ออัปเดตจำหนังใครจะต้องนะไรนะแอปพลิเคชันเดี๋ยวลื่นง่ายขึ้นแล้วเนาะ าสาะาสาขาที่ไหนมีพรอนีมีดังหูดังหันตรนดาพี่น้องเขาอง,อง,อง,องผักไรผักแช่พันธุ์ปุ๋ยติดตามก็ผักติดตามมนะาเง้ยค่ะมาสงฆ์